ก็กราบสวัสดีนะครับ เอฟซี พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาฟังบ่าวสารคามเว้าเรื่องปอบเนาะครับ หรือเล่าเรื่องผีครับผม ก็ขอขอบคุณเอฟซีในประเทศก็ดีครับ นอกประเทศก็ดี หรือเอฟซีฟังอยู่ทางใดก็อยากให้คอมเมนต์มาเบิ่งว่าฟังอยู่ทางใดเนาะ ม่วนหรือบ่ม่วน หรือสิให้บ่าวสารคามปรับปรุงหม่องใดก็แนะนำมาได้ครับผม ก็ขอขอบคุณผู้ที่คอยกดไลค์กดแชร์สนับสนุนบ่าวสารคามนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวสารคามคือเก่า ก็ได้เว้าต่อเรื่องปอบครับพี่น้อง ก็สิเท้าความจักหน่อยกับมื้อนั้นวันเถาะ ทางพ่อใหญ่จานกับไอ้ทิดดวงทิดดำนี่ กับหมอธรรมนี่ก็พากันไปชวนอีกหมอธรรมหนึ่งวันเถาะ อยู่ทางบ้านพ่อใหญ่จานก็ได้มาล่ะครับ ได้ฮอดพ่อใหญ่จ้ำพี่น้องบัดเนี่ย ได้ฮอดพ่อใหญ่จ้ำ ได้ฮอดเสียงของวันเถาะ มาพ้อกันวันเถาะ ก็พากันนัดมื้อนัดเว็นล่ะ ก็มาซั่นเด้ พอแต่มาฮอดบ้านโคกแล้ว พากันเว้ากันล่ะ นัดมื้อนัดเว็นกัน สิเอามื้อใด หรือสิรอมันเข้าก่อน จั่งสิปราบมัน หรือสิปราบเลยซั่นเด้ ทางพ่อใหญ่อันจ้ำบัวว่า โอ้ย เดี๋ยวข้อยเตรียมสิ่งเตรียมของก่อน พะนะว่า มีพวกคายเอย พวกเหล้าแหน่ หรือสิเอาอันเงินฮงเงินฮางเพิ่นเถาะ แนวเพิ่นเตรียมพร้อมมันเถาะ หาผู้ที่สิจับเสียงของก่อนมันเถาะ ว่าสิผู้ใดจับเสียงของได้บ้านหมู่เจ้า ก็เลยเอาลองเบิ่งอันทิดดวงทิดดำมันเถาะ จับเสียงของเบิ่งว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นมันเถาะ ทางพ่อใหญ่จ้ำบัวลาวก็แต่งคายลาวขึ้นล่ะ ลาวก็สวดคาถาลาวขึ้น อัญเชิญรุกขาเทวดามาล่ะพี่น้อง ทางไอ้ทิดดวงทิดดำก็ลองจับเบิ่งพี่น้อง ก็ปึกปัก ปึกปัก ปึกปัก โอ้ ขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นอยู่ บ่ได้ไปหาผู้อื่นอยู่ไกลดอกมันเถาะ ก็เอาไอ้ทิดดวงทิดดำน่ะมาซอยจับเสียงของมันเถาะ ก็ว่ากัน โอ้ ได้แล้วผู้จับเสียงของซั่นเด้ ก็เฮาก็สิถ่ามื้อมันมาเข้าพุ้นแหล้ว เฮาจั่งสิไปไล่มันเถาะ มันจั่งสิพ้อโตมันจังๆ มันเถาะ ก็พากินข้าวกินน้ำ นอนพักเล่นเสริมเย็นมันเถาะ นอนตะแคร่นั่นก็สูบยาเกี่ยวกัน ก็มาเว้ากันแล้ว เอาจั่งใดเฮา ได้เสียงของมาแล้ว เจ้ามีหยังแหน่ซั่นเด้ ทางหมอธรรมถามกันนะ ทำนวนถามทำนวนมันเถาะ ก็ โอ้ย ข้อยก็ได้ควายธนูมา ได้หุ่นพยนต์แหน่ ก็ได้อันไม้ตูมเตียก ได้มีดหมอ ได้หวาย ได้ข้าวสารเสก ได้ โอ้ย สารพัดล่ะพี่น้อง ทางสิมาปราบมัน เทิงว่านไฟแหน่ เทิง โอ้ย สารพัดวิชามันเถาะ ผู้ที่เอามาปราบมันเถาะ เตรียมหม้อเตรียมหยังมาพร้อมมันเถาะ กะว่าสิจัดการมันคักๆล่ะซั่นเด้ ทางหมอธรรมคุยกันนั่นน่ะ เจ้าไปบอกไทบ้านเด้อ คันมันเข้านี่พากันออกมาอยู่นอกเฮือนนอกซานพะนะ นี่ เพิ่นบ่ให้อยู่เด้พี่น้อง ไล่ปอบไล่หยังไล่ผีไล่แนวบ่ดีนี่ เพิ่นให้ออกมาอยู่โล่งแจ้ง มารวมกันอยู่จั่งอั่นศาลาจั่งซี้ อยู่ในวัดจั่งซี้พี่น้อง ครับ พอตาเว้ากันแล้ว ทางพ่อใหญ่อั่นหมอธรรมนั่น พ่อใหญ่ธรรมนวลนั่น อยู่บ้านโคก ลาวก็ไปหาเล่าบอกคนล่ะพี่น้องว่า หมู่เจ้าอย่าอยู่ในเฮือนในซานเด้อ ออกไปอยู่นอกเฮือนนอกซาน ถ้าจะปอบมันเข้าพอดีก็สิได้ไล่ซั่นเด้ ลาวก็ไปบอกอีนางน้อยน่ะไว้พร้อมซั่นดอก ว่าเตรียมพร้อมไว้เด้ออีหล่าอีนางเอ้ย ไปมนต์พระมนต์เจ้าไว้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปมนต์เองดอก บ่ยากดอก หม่องหั้น เตรียมน้ำเตรียมไท่ไว้ เตรียมปูสาดปูเสื่อ หาเทื่อมันเข้ามามันบ่ฮู้เด้ นั่นเด้ แต่เข้ายามใดเนาะ บัดนี้เว้ามาฮอดพญาปอบพี่น้อง พญาปอบมันฮู้แล้วเด้ ว่าผู้สิมาปราบมันว่าเถาะ ไปมาฆ่ามันว่าเถาะ แต่ว่ามันถึงบ่ตื่นบ่ย้านพี่น้อง บ่ได้สะทกสะท้านอิหยัง อันนี้ โอ้ ลมมาพี่น้อง บรรยากาศวังเวงเด้ ตื่นว่าเถาะ ว่าสารคาม โอ้ย ใครดมหาบ่หอนพี่น้อง แล้วก็ไปมนต์หลวงพ่อไว้ล่ะ ว่าอัน ถ้ามื้อใดอันพร้อม มื้อใดสิบอกเด็กน้อยออกมาเอิ้นเด้อ หลวงปู่มามนต์ไว้ซะก่อน เฮาไปซอยกันว่าเถาะ ทางพญาปอบเด้บัดนี้ เพิ่นฮู้ซั้นแหล้วว่าสิมาปราบเจ้าของ โอ้ย ภาษาตะหมู่สูนี่ เฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก พะนะว่า แล้วพญาปอบก็สวดคือกันว่าเถาะ สวดเอิ้นบริวารมา นัดบริวารมาว่าเถาะว่า เดี๋ยวมื้ออื่นนี่กูสิไปเข้าแม่ใหญ่นั่น สูมาซอยกูเด้อ ซั่นเด้ จักสิแปลงเป็นลิงเป็นค่าง เป็นหมาดำแหน่ เป็นอิหยังแหน่แหละมาซอยกู พะนะว่า ทางพญาปอบว่านั่น กะซั้นก็เอาจั่งซี้ล่ะ หมู่บริวารปอบนั่นมาว่าเถาะ มาพ้อกันกับพญาปอบ นัดกันไว้ว่ามื้ออื่นซั่นเถาะ จักยามใดนี่ เดี๋ยวกูสิสวดเอิ้นหมู่สู พะนะว่า พญาปอบว่านั่น ส่ำนี้กูบ่ย้านดอก กูสิตำเอา ตำเอา พะนะ โอ้ย เป็นไดพี่น้อง พญาปอบมันบ่ค่อยเด้พี่น้อง ตั้งแต่ฮู้ว่าผู้ที่มาปราบมันนี่ มีฮอดเชียงคงเชียงของมันก็ยังฮู้เนาะ มันเก่งบ่ค่อยว่าเถาะ บัดนี้พอตะมาฮอดมื้อนั้นว่าเถาะ กินข้าวกินนายแล้ว นอนยามมื้อแลงว่าเถาะ ทางผู้หมอธรรมนี่ก็พากันกินข้าวนั่นล่ะ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยก็มานอนเสริมเย็นคุยกันล่ะ ก็เตรียมอุปกรณ์เพิ่นนั่นล่ะ บ่พอคาวพี่น้อง เสียงเอกอักเอกอักมาบัดนี้ โอ้ย ซอยแหน่ ซอยแหน่ พะนะว่า หมาดำไล่ข่อย พะนะว่า โอ้ย แสดงว่าคนไปไต่ปูไต่ปลา ถืกหมาดำไล่ลีเหลือลีเลิงเข้ามาวันเถาะ แสดงว่ามันเอิ้นบริวารมันมาแล้ววันเถาะ เตรียมพร้อมแล้ว เอามาหยั่งเชิงเบิ่งว่าจั่งใดวันเถาะ กับทางพ่ออาจารย์กับหมอธรรมตึงตังขึ้นแล้วบัดนี้ ไส ไส มันอยู่ไส พะนะว่า ออกไปแต่ โอ้ย พี่น้อง โตบักใหญ่ ว่าวันควายน้อย พะนะ หมาดำนี่โตใหญ่คักแท้ซั่นเด้ ออกไปแล้วก็จัดการแล้วพี่น้อง ตึง ว้าย เว้าคาถาใส่ฝ้ายผูกแขนเนี่ย ฝ้าย ก็แม่นฝ้าย แม่นฝ้ายมัดตาสังมันเถาะ ฝ้ายจูงศพมันเถาะ แล้วก็วีใส่แล้วมัด ฮ้อง โอ้ย พะนะว่าหมาฮ้องได้พร้อมพี่น้อง เทิงฮ้องเทิงนั่นแล้ว แล้วก็เอาปืนมา เอาปืนมา พะนะว่า กูยิงมันเบิ่งนี่ พะนะว่า ยิงก็ แล้วก็สวดใส่อย่างดีแล้วพี่น้อง เอาข้าวสารยัดพี่น้อง บ่ได้ใส่ลูกตะกั่วเด้ ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอาข้าวสารยัดมันเถาะ ยิงฮ่ำ มันเดี๋ยวก็หมานี่หงายหลังไปเลยมันเถาะ สลายไปเลยมันเถาะ มันเป็นวิญญาณเนาะพี่น้อง เป็นวิญญาณ แสดงว่าพญาปอบมันเถาะ ลูกน้องมัน บัดนี้พอแต่ยิงแล้วก็พากันเมือเฮือนเมือซาน ก็ผูกคอต่อแขนให้บ่าวนั่นมันเถาะ ทางหมาดำเด้บัดนี้ เป็นวิญญาณไปบอกพญาปอบมันเถาะว่า โอ้ เก่งอยู่เด้ พญาปอบ พะนะว่า ข่อยไปลองเบิ่งแล้ว พะนะว่า แต่ว่าก็เก่งพอโตล่ะ พะนะว่า เจ้าสิสู้ได้บ่ พะนะว่า โอ้ย ส่ำหมู่นี้บ่ย้าน พะนะว่า พญาปอบว่านั่น เดี๋ยวมื้ออื่นกูไปเข้าให้เบิ่ง มันสิเก่งปานใด หมอธรรมนี่ พะนะว่า บัดนี้พอจะตื่นมื้อเช้ามาแล้วพี่น้อง สวยเติบละ กินข้าวกินน้ำแล้วมันเถาะ แล้วก็นั่งเล่นกันอยู่นั่นล่ะ ก็นั่งโสกัน ทิดดวงทิดดำก็อยู่มันเถาะ ทั้งผู้เมียลาวก็อยู่มันเถาะ ก็นั่งเว้ากันเล่นไปล่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิปราบมันได้ เฮาสิบอกพี่น้องจั่งใด สิเอิ้นมนต์พระมนต์เจ้ามา หรือสิปราบวิธีใดมันเถาะ หาวิธีสิซอยกันมันเถาะ บ่พอคราวก็อีกอากขึ้นแล้วพี่น้อง ทางตีนบ้านน่ะ อีนางน้อยแล่นมาบัดนี้ โอ้ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ซอยอีแม่แหน่ พะนะว่า ปอบเข้าแม่ข่อยอีกแล้ว พะนะว่า ไส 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 พะนะว่า ทางอันหมอธรรมว่าน่ะ พากันไปแล้วบัดนี้ อัน อีนางไปมนต์พระเด้อ พะนะว่า หมู่พ่อใหญ่สิไปก่อน พะนะว่า ทิดดวงทิดดำ เตรียมพร้อม พะนะว่า จับได้พ่อใหญ่เสียงนั่นแหล้ว ก็ไปแล้ว ไปบอกพี่น้องว่า เฮ้ย อย่าอยู่ในเฮือนในซานพะนะ อันพ่อใหญ่ทำพิธีไล่พะนะว่า พอไปฮอดอะพี่น้อง เฮ็ดพือวืออยู่บัดนี้ ว้าย ขึ้นไปฮอดขนคิงลุกยาบโลดเนาะ โอ้ ของแท้มันแหละพะนะว่า แต่หมู่สูนี่กูบ่ย้านดอก ปอบว่า กูสิกินให้เบิดล่ะพะนะว่า กูสิกินแม่ใหญ่นี่ให้ก่อนพะนะว่า ยายเฒ่าๆ นี่ กูกินพอกูอยู่ได้พะนะว่า หมู่เล็กๆ เด็กน้อย หมู่ผู้พาวผู้แพ้วนี่กูกิน โอ้ย คือเนื้อหวานคักพะนะว่า หมู่พญาปอบว่านั่น ปัดโธ่ มึงคือสิเก่งแท้พะนะว่า ทางพ่อหมอธรรมว่า เอา เจ้าเอา พะนะว่า เตรียม เตรียม เตรียมพะนะ ทางเสียงของก็จับขึ้น ทางพ่อใหญ่จำนั่น เจ้าเล็งเข้า เล็งเข้า นี่ว่ากัน บัดนี้ก็พากันไล่ล่ะพี่น้อง เทิงแส้หวาย เทิง โอ้ย สารพัด ควายธนงธนูมันเถาะ ล้อมไว้มันเถาะ ทางฝ่ายเพิ่นนี่ล้อมเฮือนไว้เลยมันเถาะ ล้อมเฮือนไว้ ควายธนูลาวก็เสกออก ยืนพือวืออยู่เนาะ เสกเทิงควายธนูแหน่ เทิงหุ่นพยนต์แหน่ ไล่มันเถาะ ก็ยืนพึ่งวึ่งอยู่ซั่นแหล้ว ทางปอบก็อิกอิกอิกหัวคน ฮ่าฮ่าฮ่า กูบ่ย้านมึงดอกพะนะว่า มึงมาแต่ไสพะนะว่า มึงบอกมาเดี๋ยวนี้พะนะว่า ทางหมอธรรมว่านั่น กูบ่บอกพะนะว่า กูอักกินมันตายไปเลยแม่ใหญ่นี่พะนะว่า ซะหมู่สูนี่ บัดนี้พอแต่หมอธรรมสวดขึ้นแล้วพี่น้อง สวดขึ้น ปอบก็สวดคือกันมันเถาะ เอิ้นบริวารมา เอิ้นบริวารมา มันเทิงหมาก็หอนมันนี่ เทิงหมาก็หอนขึ้น ยามเว็นพี่น้อง แปลกบ่ หมาหอนมันเนาะ หมาหอนขึ้นเป็นเทิงพุ่มผูจั่งใดมันเถาะ ตัวที่เตรียมของเตรียมหยังแล้วก็ 4-5 โมงแลงก็พอสิมืดพอดี บัดนี้ทางหมอธรรมก็พากันไล่ล่ะ โดนเติบล่ะ เทิงไล่เทิงเสนำ เทิง โอ้ย หว่านไฟ เทิงมีดหมอ น้ำมนต์ก็สีดใส่ หลวงพ่อเข้ามาแล้วก็ทำพิธีกันก็ โอ้ย ไล่จนเหี่ยแตกเหี่ยแตนมันเถาะ มันก็เก่งแท้พะนะว่า โอ้ สมชื่อพญาปอบอยู่ตัวนี้พะนะว่า พ่อใหญ่ทำนวนว่านั่น บัดนี้ปอบก็บ่ค่อยว่าเถาะ สวดเอิ้นบริวารปอบมันมามันเถาะ เทิงหมาดำแหน่ เทิงลิงใหญ่มันเถาะ เทิงแมวมันเถาะ โอ้ย หอนเวิงวางเวิงวางมากับ จักลิง จักค่าง จักหยังแหล้ว มันแปลงมาเนาะ ทางหุ่นพยนต์กับอันควายธนูนี่ก็ตำบ่ค่อยมันเถาะ ตำบ่ค่อย ทางเสียงของก็ไล่มันเถาะ เสียงของตีไปหั่นไปแหน่ ตีฮั้ว ตีฮาว ตี โอ้ย ไล่ อันผู้หมอทำนวนผู้หนึ่ง อันหมอทำนวนที่อยู่บ้านโคกก็จับใส่หม้อมันเถาะ เอิ้นวิญญาณใส่หม้อ เทิงเสียงของก็ไล่ เทิงหุ่นพยนต์ก็ตีมันเถาะ ตะขาก็ฮ้อง โอ้ย อยู่พู้นแหล้ว เทิง ห้วย ไล่กันโดนเติบพี่น้อง ทางหมอใหญ่ทำนวน ทางบ้านพญาจารย์ก็ไล่มันเถาะ เทิงเฮือนมันเถาะ ไล่ก็ฮ้อง เอาไปเอามาฮ้องมันพี่น้อง สงสัยมันสิสู้บ่ค่อยได้มันเถาะ แต่มันบ่ทันเบิดหวานนี่ ไล่ไปนี่ก็ เสนำเขาฮ้อง โอ้ย พะนะว่า เสนำอีกก็ โอ้ย นำมาได้ฮ้องมันนั่นพี่น้อง มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ ว่า มึงเป็นผู้ใดนี่ มึงมีเจ้ามีจอมบ่ พะนะว่า มาหากินผู้กินคน กินผู้เฒ่าผู้โถ กินงัวกินควายนี่ พะนะว่า ทางล่างนี่แตกสวดๆ กันพี่น้อง ฮ้องไว้ๆ เทิงย้านมันเถาะ เทิงเด็กน้อย เด็กเล็กเด็กน้อยก็บ่มาใกล้อะเนาะ ลี้อยู่พุ้นแหล้ว โอ้ย เป็นตาย้านแท้พะนะว่า ทางหลวงพ่อนี่ก็สวดบ่ค่อยว่าเถาะ ทางไอ้ที่ดวงที่ดำก็จับเสียงของขึ้นก็ว้าย ไล่มันเถาะ จับได้บ่แม่น โอ้ย จนล้นหม้อพี่น้อง เดี๋ยวหม้อมาอีกมันเถาะ เอาหม้อมา โอ้ย สี่หน่วยห้าหน่วยพุ้นแหล้วพี่น้อง หกหน่วยพุ้นแหล้ว แต่ว่าหม้อบักสิใส่พญาปอบนี่ ลาวเตรียมไว้แล้วมันเถาะ แล้วก็นำ นำ นำแล้วบัดนี้ มึงหนีบ่รอดดอก พะนะว่า หมอธรรมว่า กูสิซัดมึงมื้อนี้ละ กูสิฆ่ามึงมื้อนี้ พะนะว่า หัวเราะอิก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 ขึ้นเด้บัดนี้ โอ้ย ส่ำหมู่สูนี่ พะนะว่า บัดนี้ลาวก็เทิงมีดหมอเนี่ยตำเข้า เทิงหว่านไฟมันเถาะ โอ้ย ลมมา ตื่นเบิดพี่น้อง พอตะค่ำถึงแล้วก็ เจ้าดังไฟขึ้น พะนะว่า บอกชาวบ้าน ดังไฟขึ้น พะนะว่า อย่ามันมืด พะนะว่า ลาวก็ พี่น้องพากันดังไฟขึ้นแล้วพี่น้อง เทิงอีนางนี่ โอ้ย ซอยแม่ข้อยแหน่เด้อ ซอยแม่ข้อยแหน่เด้อ ซั่นเด้ ทางอีนางย้านแม่ตายมันเถาะ บัดนี้กินแล้วพี่น้อง ทางพญาปอบก็อักกินนั่นแหล้ว อักกิน บัดนี้ทางหมอธรรมก็ไล่มันเถาะ ไล่ไปไล่มาพี่น้อง แม่ใหญ่เฒ่านั่นล้มป่องง่องลง ล้มป่องง่องลงมันเถาะ มึงจับไว้นาง จับไว้ พะนะว่า ทางพญาปอบนี่หนีบ่รอดมันเถาะ เทิงหุ่นพยนต์เนาะพี่น้อง เทิงควยธนูมันเถาะ เทิงเสียงของมันเถาะ รัดทางล่าง แล้วก็จับเข้าหม้อแล้ว โอ้ย ปล่อยผู้ข้าไปเถาะ ปล่อยผู้ข้าไปเถาะ พะนะว่า ย้านแล้ว ย้านแล้ว พะนะว่า มึงบ่ต้องมาขออ้อนวอนดอก พะนะว่า ยามมึงกินคนมึงบ่ได้บอกผู้ใด พะนะว่า มึงมาแต่ไสนี่ พะนะว่า กูบ่บอก พะนะว่า แล้วก็จับเข้าหม้อแล้วพี่น้อง จับพญาปอบเข้าหม้อมันเถาะ มัดอย่างไวมันเถาะ ลาวเขียนเอก เขียนยงเขียนยันต์ลงมันเถาะ เสกคาถากำกับไว้ โอ้ย หมอทำนวนลาวเก่งบ่ค่อยมันเถาะ บัดนี้แม่ใหญ่เฒ่านั่นนี่ ยื้อบ่ไหวพี่น้อง เอาไปเอามาตายอีหลีเถาะ แม่เฒ่านั่น ทางอีนางน้อยไห้ว่าซั่นว่าเถาะ คนก็หลั่งมาเบิ่งล่ะ โอ้ย แม่เฒ่าเอ้ย เจ้าเบิดเวรเบิดกรรมแล้วเนาะ ซั่นเด้ ทางชาวบ้านเว้ากันน่ะ สิได้เฮ็ดฌาปนกิจนั่นแหล้ว บัดนี้พี่น้อง ทางหมู่ปอบเล็กๆน้อยๆ ลาวเผาไฟเบิดว่าเถาะ สวดคาถาใส่ เทิงอิหยัง เทิงโยนเข้าไฟว่าเถาะ ฮ้อง โอ้ยโอ้ยว่าเถาะ แตกแซวๆว่าเถาะ โอ้ บ่เก่งบ่ค่อยพี่น้อง พญาปอบนี่ ลาวจับเข้าหม้อ แต่ว่าพญาปอบนี่ โตมันแท้ๆนี่ พ่อใหญ่หมอธรรมว่าเดี๋ยวตื่นมื้อเช้าสิเอาไปฝังพะนะว่าพี่น้อง เอาไปฝังหรือสิไปถ่วงน้ำดีมันเถาะ ก็มาประชุมกันล่ะว่าสิเอาจั่งใด คันเฮาฆ่าเลย คันมันบ่ตาย มันมาเข้าเฮาไหม พะนะว่า ทางหมอธรรมว่า มันเก่งกว่าข้อยคือกัน พะนะว่า แต่บริวารเฮานี่ เผามันน่ะตายอยู่ ซั่นเด้ บัดนี้ทางอัน ก็ปรึกษากันล่ะ ทางหมอธรรมแหน่ ทางพ่อใหญ่จ้ำ ทางชาวบ้านว่า เอาไปถ่วงน้ำ พะนะว่า เอาไปถ่วงน้ำ แล้วก็สวดคาถาได้ แล้วก็ไป ในวัดก็มีหนองน้ำเนาะพี่น้อง ก็ส่ำสิมส่ำหนองน้ำ เอาไปถ่วงน้ำไว้มันเถาะ แล้วก็ไปถ่วงไว้ ทางแม่เฒ่านี่ก็ตายมันเถาะพี่น้อง ตาย ทางพญาปอบก็เอาไปถ่วงน้ำ ก็ลองมาฟังเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใดต่อมันเถาะ ทางพญาปอบนี่ แต่ว่าทางแม่เฒ่านี่ก็งานศพกันแล้วพี่น้อง ก็เอาไปพงไปเผา เอาเก็บดูกเก็บนั่นล่ะพี่น้อง ก็เหลือโตนอีนางน้อยอยู่ ก็ซอยแม่มันบ่ได้ แต่ก็ปราบพญาปอบได้วันเถาะ ก็มาฟังตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด บ่าวสารคามก็ขอขอบคุณครับ